สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey นะคะ วันนี้อยู่ที่นี่เลย Thaniya Clinic ค่ะ จะมากระชับหน้าท้องที่แบบหลังลูกออกไปแล้ว แผลหายดีแล้วในที่สุดก็สามารถกระชับได้แล้วใช้เครื่องทำทรีทเมนต์ได้แล้ว เดี๋ยวตามแม่ฟ่อนมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หน้าเด้งยกเว้นสิวหนึ่งอัน
อ่า
<laughs> ที่ไปกดเอง
ไหนหมอขอดูหน้าก่อนอืม
ที่เราทำ Origio ไป
เวลาเปิดแมสแล้วก็จะมั่นใจสิ่งหนึ่งที่ยังต้องระวังต่อนะหนังตาบนอาจจะต้องใช้พวก rf เนี่ยกระตุ้นมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คิดว่ามันเป็นเอ่อผิวส่วนที่จะแก่เร็วสุดส่วนหนังตาบนค่ะแล้วก็หนังตาล่างแต่หนังตาบนเนี่ยให้มันยกขึ้นไม่ให้คิ้วตกด้วยอ่ะ
แล้ววันที่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิ้วก็จะชอบตกข้างเนี้ยก็จะตกมากกว่าข้างนี้ต้องแบบขึ้นไปดูขึ้นไป
อืม
<laughs> ข้างนี้ขึ้นไป
ใช่ถุงใต้ตาเนี่ยพยายามกระชับเอาไว้ให้หมดแล้วล่ะค่ะสวยสวย
ชอบจริงแล้วก็เป็นเครื่องที่รู้สึกว่าไม่ทรมาน
อ่าเออจริงนะขอดูด้านด้านข้างหน่อยนะคะใช้ได้เลยหน้ามันดูวีแบบธรรมชาติเลยแล้วก็ริ้วอันเนี้ยมันจะต่อมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมาถึงตรงนี้อะค่ะมันจะอยู่โซนนี้หมดเลยคือหลังจากที่ฟ่อนเนี่ยนะคลอดลูกเรียบร้อยแล้วเกินหกอาทิตย์ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยในการทำเครื่องทั้งหลายผิวหนังเนี่ยมันจะเกิดการหย่อนยานขึ้นเพราะว่าต้องยืดเพื่อรับเด็กในขณะเดียวกันร่างกายนี้ก็จะสร้างไขมันมาหุ้มบริเวณนั้นทั้งหมดเลยเพื่อป้องกันเด็กนะคะหลังจากที่เด็กออกไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความย้วยไขมันที่ยังอยู่ตรงบริเวณนี้แนะนำว่าให้ใช้เครื่องตัวนี้อันนี้เราเรียกว่า
อืม ค่ะ อ่า
body firm หลักการเนี่ยมันจะดูดผิวขึ้นมาค่ะดูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเครื่องวิทยุก็คือ radio frequency ลงไปเพราะฉะนั้นเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยจะถูกสลายไขมันด้วยพร้อมกับเกิดการกระชับในบริเวณเดียวกันเลยนะคะเครื่องนี้มันจะไปที่อุณหภูมิสูงพอประมาณเลยเพื่อยิงเข้าไปที่ชั้นแฟตให้แฟตเนี่ยสลายด้วยความร้อนด้วยนะคะเราจะทำบริเวณหน้าท้องแล้วก็บริเวณสะโพกด้านหลังที่เขาเรียกว่าปีกนางฟ้าแถวนั้นด้วยนะคะ
อ๋อปีกนางฟ้า ที่อยู่
ซึ่งเป็นบริเวณที่ไขมันอยู่เยอะหลังจากนั้นเนี่ยพอทำแล้วเกิดการกระชับขึ้นไขมันดีขึ้นจะใส่เสื้อผ้าสวยค่ะใส่กระโปรงสวยใส่กางเกงสวย
ก็คือที่คุณหมอบอกว่าตรง ปีกนางฟ้าเนี่ยมันเกิดเพราะฮอร์โมน
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนตอนท้องด้วยที่แบบมันมาพอกกันเยอะๆ ใช่ฟ่อนก็รู้สึกว่าของฟ่อนตรงนี้มันหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใส่กางเกงเอวสูงแล้วชัดมากว่าตรงนี้มันบานออกซึ่งก่อนท้องอะไม่บาน
เป็นแม่เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากรูปร่างคนที่เป็นสาวๆนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลโดยเฉพาะอย่างโคนขาเอยอะไรก็จะมีผลเหมือนกัน
ตอนนี้ผมก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ <laughs> ผมก็เริ่มลา
ใส่ยาปูผมได้
ใช่นึกใส่ยาปูผมของหมอเล็กนี่แหละ <laughs> ใส่เรื่อยๆ
สเตรสต่อร่างกายสูงสุดเลย อีกสามเดือนผ่านมาผมยุคนั้นเนี่ยก็จะเริ่มร่วงค่ะ โดยส่วนใหญ่แม็กซิมัมเลยนะ มันจะร่วงได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งศีรษะเลย การที่เราใส่ยาบำรุงผมเอาไว้เนี่ยเพื่อให้ร่วงช้าแล้วก็กระตุ้นอันใหม่เร็ว
ใหม่เร็ว อืมต้องทำประมาณกี่ครั้งคะคุณหมอของหุ่นฟ่อน
อย่างเนี้ยประมาณสักสามครั้ง แต่มันไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วจะเห็นผลทันที ส่วนใหญ่อันเนี้ยจะใช้เวลาหลังจากนั้นอีก สามสี่ อาทิตย์นะ
อืม
มันถึงจะเริ่มกระชับ เหตุผลว่าอุณหภูมิระดับนี้กว่าจะไปฆ่าแฟตด้วยแล้วก็กระชับผิว มันจะสร้างคอลลาเจน ใช้เวลาในการสร้างคอลลาเจนเพื่อให้ผิวเนี่ยหดรัดขึ้นมาใช่
กระชับอืม เดี๋ยวแม่ฟ่อนก็จะไปทำตัว Body Firm นะคะ สรุปเป็นทำสามจุดก็คือหน้าท้องแล้วก็ปีกนางฟ้าสองข้างก็เป็นสามจุด แล้วก็ทำทั้งหมดสามครั้งก็คือทำอาทิตย์ละครั้งสามครั้ง แล้วก็ต้องรอดูว่าผลจะเป็นยังไง เพราะผลมันจะดีขึ้นใน สามถึงสี่ สัปดาห์ตามที่คุณหมอบอกค่ะ ก็จะเข้ามาที่ห้องทรีทเมนต์นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าเครื่องมันหนีบยังไงค่ะ นี่นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย พร้อมที่จะทำ Body Firm ค่ะ พี่ใหม่ก็เจอกับแม่ฟ่อนตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน เดี๋ยวเครื่อง Body Firm นะคะ ก็จะมาทำบริเวณหน้าท้องด้านหน้านี้นะคะ แบบนี้ที่ย้วยๆก็จะกระชับแล้วก็ฆ่าแฟตได้ด้วย จะเป็นการทำจุดละประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนเหมาไป สามจุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที สองชั่วโมงค่ะ ชิลๆนะคะ เครื่องนี้ไม่เจ็บ มันจะเหมือนแบบบีบนิดๆอะจึ้งแล้วก็อุ่นๆ ไม่ถึงขั้นร้อน จะมีแรงกดนิดนึง สบายมาก เสร็จแล้วค่ะ สรุปแม่ฟ่อนก็ทำ Body Firm ไป สาม จุดนะคะ แต่พอมาทำจริงๆแล้วเนี่ยลดเหลือ สอง จุด เพราะว่าตรงปีกผีเสื้อเนี่ยสามารถนับเป็น หนึ่ง จุดได้เลย เป็นเหมือนแบบทำพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่บอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเหลือแค่ แปดสิบ นาทีค่ะ ก็คือทำจุดละ สี่สิบ นาที ทำข้างหน้า สี่สิบ นาที แล้วก็นอนคว่ำทำข้างหลังอีก สี่สิบ นาที แบ่งข้างละ ยี่สิบ ยี่สิบ นาทีค่ะ ทำปุ๊บผิวก็แน่นขึ้นทันที เนียน เนียนขึ้น คือจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าแน่น เรียบ พี่ที่ทำทรีทเมนต์ให้บอกว่าถ้าเราวัดใช้สายวัดวัดไว้อะจะเห็นเลยว่ามันเข้าไปด้วยนิดนึง แต่เนี่ยดูด้วยตาเปล่าจับแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยก็จะช่วยแบบขับของเสียออกจากร่างกาย เพราะตัวนี้เป็นคลื่น rf ด้วยนะคะ ก็ไปกับน้ำเหลืองก็ดื่มน้ำเยอะๆหลังทำ แล้วเดี๋ยวแม่ฟ่อนจะอัปเดตทางเพจว่าทำแล้วเป็นยังไง แล้วก็พอทำติดต่อกันครบตามที่คุณหมอประเมินให้เนี่ย เป็นยังไง ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแม่ฟ่อนนะคะ โตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ ใครสนใจยังไงหลังไมค์มาได้เลย มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเพจแม่ฟ่อนด้วยนะคะ